Thumb Spin reverse หรือท่าเวอร์ชัน reverse ของท่า Thumb Spin นะครับ จริงๆ แล้วท่านี้เนี่ยไม่ได้ใช้พื้นฐานเป็นท่ายากอะไรมากมาย ทำให้เป็นหนึ่งในท่าที่สามารถฝึกได้ตั้งแต่แรกๆ แต่เนื่องจากว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างจับความรู้สึกได้ยาก ทำให้คนที่ยังทำท่าได้ไม่เยอะนั้นอาจจะรู้สึกว่าฝึกได้ยากมากพอสมควรครับผม ดังนั้นขอแนะนำว่าพยายามฝึกให้ได้หลายๆท่าก่อน โดยเฉพาะที่สำคัญเลยก็คือ Thumb Around reverse ที่จะเป็นพื้นฐานสำคัญ กับท่า Thumb Spin ธรรมดาที่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่พื้นฐานของท่านี้ แต่จะช่วยให้เราสามารถจับความรู้สึกในการทำท่านี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นครับใครที่ยังทำไม่ได้ก็ขอแนะนำให้ฝึกสองท่านี้ก่อน ส่วนใครที่ทำได้แล้วก็ไปดูวิธีฝึกท่า Thumb Spin reverse กันเลยดีกว่าครับผม ท่านี้นั้นการขยับของปากกาจะคล้ายกับท่า Thumb Around reverse เลยครับผม ก็คือปากกาจะหมุนกลับจากท่า Thumb Around หรือท่า Thumb Spin เวอร์ชันธรรมดา หมุนอ้อมรอบนิ้วโป้งแล้วก็มานับที่ตำแหน่ง ที หนึ่ง จะแตกต่างกันเล็กน้อยตรงที่ปากกาจะไม่ได้หมุนแค่อ้อมรอบนิ้วโป้ง แต่จะมีจังหวะที่หมุนบนนิ้วโป้งเล็กน้อยด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะคล้ายกับท่า Thumb Spin เลย สำหรับวิธีการทำนั้นเริ่มต้นจะเหมือนกับท่า Thumb Around reverse เลยครับผม ก็คือเราจะเริ่มต้นในตำแหน่งหลังจากที่ทำท่า Thumb Around หรือ Thumb Spin จบแบบนี้นะครับ คือจะจับปากกาด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้แบบนี้ และอาจจะมีนิ้วกลางเนี่ยรองปากกาอยู่ครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็จะหดนิ้วชี้มาเพื่อกดปากกาลงให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วโป้งกลับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกับท่า Thumb Around reverse เป๊ะๆเลยครับผม จุดที่แตกต่างกับการทำท่า Thumb Around reverse ธรรมดานั้น ก็คือหลังจากที่เราดันปากกาไปแล้วเนี่ย ให้เราหุบนิ้วโป้งลงเล็กน้อย ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ปากกานั้นไม่ใช่แค่หมุนอ้อมรอบนิ้วโป้ง แต่จะเป็นการหมุนบนนิ้วโป้งแทนครับ โดยในช่วงแรกของการฝึกนั้นอาจจะยังไม่ต้องโฟกัสกับการรับมาก ให้พยายามโฟกัสไปที่การใช้นิ้วชี้เนี่ยดันปากกาให้ปากกาหมุนบนนิ้วโป้งให้ได้ก่อนครับ แรกๆปล่อยตกไปก่อนก็ได้ครับผม จนสามารถทำให้ปากกาหมุนบนนิ้วโป้งได้คล่องแล้ว ก็ค่อยมาโฟกัสกับการรับปากกากัน โดยวิธีการรับปากกาเนี่ยก็คือหลังจากที่เราดันปากกาให้หมุนบนนิ้วโป้งได้แล้ว จากเดิมที่เราหดนิ้วโป้งลงเล็กน้อยเนี่ยให้เราดันนิ้วโป้งขึ้นมาเพื่อรับปากกาครับผม ซึ่งสิ่งสำคัญในการรับปากกาเนี่ยจะอยู่ที่จังหวะการดันนิ้วโป้งขึ้นมาครับผม โดยตามความรู้สึกผมเนี่ยจังหวะในการดันนิ้วโป้งขึ้นมาจะเป็นจังหวะหลังจากที่ปากกาผ่านปลายนิ้วโป้งไปทันทีครับ ก็คือในจังหวะที่ปากกาหมุนบนนิ้วโป้งเนี่ยหลังจากที่เราเห็นฝั่งนี้เนี่ยผ่านนิ้วโป้งไปเนี่ยก็ให้ใช้จังหวะนี้เนี่ยยกนิ้วโป้งขึ้นมา ปากกาส่วนใหญ่แล้วก็จะ กระเด็นเข้าในจังหวะท่ารับได้ตามปกติเลยครับ จุดสำคัญอีกอย่างในการรับก็คือนิ้วชี้ครับผม โดยนิ้วชี้เนี่ยหลังจากที่เราใช้ดันปากกาแล้วเนี่ย ให้เรายืดนิ้วชี้กลับมาเพื่อเตรียมรับท่านี้เลยครับ โดยนิ้วชี้เนี่ยหลังจากยืดกลับมาแล้ว ถ้าหากใครพบว่าในระหว่างที่ปากกาหมุนเนี่ยปากกามันมากระแทกนิ้วชี้ทำให้หล่นเนี่ยให้พยายามหดนิ้วชี้ลงเล็กน้อยนะครับ ก็จะช่วยให้ปากกาไม่โดนนิ้วชี้ได้ แต่ถ้าหากปากกาไม่ได้มีการตีนิ้วชี้จนร่วง ก็แสดงว่านิ้วชี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องพยายามขยับอะไรเพิ่มเติมก็ได้ครับ เมื่อเข้าใจหลักการแล้วที่เหลือก็พยายามฝึกซ้ำๆจนสามารถจับจังหวะในการรับปากกาได้ก็พอครับ ถัดมากันที่วิธีต่อยอดของท่านี้เนี่ยจะมีหลักๆสองแบบด้วยกัน แบบแรกเลยก็คือการพยายามเพิ่มรอบหมุนครับผม ซึ่งการเพิ่มรอบหมุนเนี่ยมีสองปัจจัยหลักๆที่ต้องพยายามใส่ใจ อย่างแรกเลยก็คือความแรงในการดันปากกาในตอนแรกครับผม เนื่องจากถ้าหากเราดันปากกาเบาไปเนี่ยปากกาก็จะไม่มีแรงพอให้เพิ่มรอบหมุนได้ ดังนั้นถ้าหากใครที่อยากเพิ่มรอบหมุนเนี่ยต้องพยายามฝึกดันปากกาให้แรงขึ้นไปด้วยครับ แต่สิ่งที่หลายคนจะเจอเวลาดันปากกาให้แรงขึ้นเนี่ยจะพบว่าเราสามารถควบคุมปากกาให้หมุนบนนิ้วโป้งยากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็คือปัจจัยที่สองที่จะต้องฝึกให้ได้ครับผม ก็คือการพยายามเลี้ยงปากกาให้อยู่บนนิ้วโป้งให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นการพยายามทำท่า Thumb Spin reverse ให้ได้หลายๆรอบเนี่ยจะต้อง balance กันให้ดีระหว่างความแรงในการดันปากกา แล้วก็การควบคุมปากกาให้หมุนบนนิ้วโป้งครับผม อีกวิธีหนึ่งในการต่อยอดของท่านี้เนี่ยก็คือเปลี่ยนจากท่า Thumb Spin reverse เป็น fingerless Thumb Spin reverse แทนครับผม ว่าง่ายๆก็คือคล้ายกับท่า fingerless Thumb Around reverse แต่เพียงแค่ปรับให้หมุนบนนิ้วโป้งหลายรอบแทนครับ ซึ่งแน่นอนว่าการจะฝึกท่านี้ได้นั้น ควรจะฝึกท่า fingerless Thumb Around reverse ให้คล่องก่อนครับ ใครที่ยังทำไม่ได้ก็ให้ไปฝึกท่านั้นก่อนนะครับ ส่วนใครที่ทำท่า fingerless Thumb Around reverse ได้แล้ว และต้องการจะฝึกท่า fingerless Thumb Spin reverse เนี่ยขอบอกเลยว่าจริงๆวิธีการฝึกนั้นก็ไม่ได้แตกต่างจากท่า Thumb Spin reverse สักเท่าไหร่ หลักการต่างๆยังเหมือนกันเลยครับผม ก็คือเริ่มต้นนั้นจะเหมือนกับท่า fingerless Thumb Around reverse แต่เมื่อดันปากกาออกไปแล้วเนี่ยให้หุบนิ้วโป้งลงเล็กน้อย เพื่อให้ปากกาเนี่ยสามารถหมุนบนนิ้วโป้งได้ และหลังจากนั้นก็กะจังหวะในการดันนิ้วโป้งขึ้นมารับปากกาแค่นั้นครับ เข้าใจแบบนี้ได้แล้วที่เหลือก็แค่พยายามฝึกซ้ำๆจนทำได้เท่านั้นเองครับผม Thumb Spin reverse แล้วก็ fingerless Thumb Spin reverse นั้น ถ้าพูดกันตรงๆแล้วเป็นท่าที่ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ เนื่องจากท่านี้นั้นเวลาใส่ในคอมโบมักจะไม่โดดเด่นมากนัก บางทีถ้าหากทำเร็วๆอาจจะโดนมองข้ามได้ง่าย คนดูอาจจะคิดว่าเป็นแค่ท่า Thumb Around reverse หรือ fingerless Thumb Around reverse ก็ได้ครับ แต่บอกตามตรงเลยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยค่อนข้างชอบทีเดียว เพราะเป็นการเพิ่มความยากให้คอมโบเล็กๆน้อยๆ ในขณะที่ก็ยังคงโครงสร้างเดิมของคอมโบได้ และเวลาใส่ท่านี้ในคอมโบแล้วมีคนสังเกตเห็นเนี่ยก็จะรู้สึกดีใจพอสมควรเลยครับผม ที่ได้รู้ว่ามีคนดูคอมโบเราอย่างตั้งใจนั่นเอง แน่นอนว่าเหมือนกับการฝึกท่าควงปากกาอื่นๆก็คือ อย่าลืมฝึกอย่างสม่ำเสมอ ฝึกให้ได้ต่อเนื่องทุกวันทุกวัน และหลังจากนั้นก็จะค่อยๆทำขึ้นมาได้เองครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ ท่านี้นั้นการขยับของปากกาจะคล้ายกับท่า Thumb Around reverse เลยครับผม ก็คือปากกาจะหมุนกลับจากท่า Thumb Around หรือท่า Thumb Spin เวอร์ชันธรรมดา หมุนอ้อมรอบนิ้วโป้งแล้วก็มานับที่ตำแหน่ง ที หนึ่ง จะแตกต่างกันเล็กน้อยตรงที่ปากกาจะไม่ได้หมุนแค่อ้อมรอบนิ้วโป้ง แต่จะมีจังหวะที่หมุนบนนิ้วโป้งเล็กน้อยด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะคล้ายกับท่า Thumb Spin เลย สำหรับวิธีการทำนั้นเริ่มต้นจะเหมือนกับท่า Thumb Around reverse เลยครับผม ก็คือเราจะเริ่มต้นในตำแหน่งหลังจากที่ทำท่า Thumb Around หรือ Thumb Spin จบแบบนี้นะครับ คือจะจับปากกาด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้แบบนี้ และอาจจะมีนิ้วกลางเนี่ยรองปากกาอยู่ครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็จะหดนิ้วชี้มาเพื่อกดปากกาลงให้ปากกาหมุนอ้อมรอบนิ้วโป้งกลับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกับท่า Thumb Around reverse เป๊ะๆเลยครับผม จุดที่แตกต่างกับการทำท่า Thumb Around reverse ธรรมดานั้น ก็คือหลังจากที่เราดันปากกาไปแล้วเนี่ย ให้เราหุบนิ้วโป้งลงเล็กน้อย ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ปากกานั้นไม่ใช่แค่หมุนอ้อมรอบนิ้วโป้ง แต่จะเป็นการหมุนบนนิ้วโป้งแทนครับ โดยในช่วงแรกของการฝึกนั้นอาจจะยังไม่ต้องโฟกัสกับการรับมาก ให้พยายามโฟกัสไปที่การใช้นิ้วชี้เนี่ยดันปากกาให้ปากกาหมุนบนนิ้วโป้งให้ได้ก่อนครับ แรกๆปล่อยตกไปก่อนก็ได้ครับผม จนสามารถทำให้ปากกาหมุนบนนิ้วโป้งได้คล่องแล้ว ก็ค่อยมาโฟกัสกับการรับปากกากัน โดยวิธีการรับปากกาเนี่ยก็คือหลังจากที่เราดันปากกาให้หมุนบนนิ้วโป้งได้แล้ว จากเดิมที่เราหดนิ้วโป้งลงเล็กน้อยเนี่ยให้เราดันนิ้วโป้งขึ้นมาเพื่อรับปากกาครับผม ซึ่งสิ่งสำคัญในการรับปากกาเนี่ยจะอยู่ที่จังหวะการดันนิ้วโป้งขึ้นมาครับผม โดยตามความรู้สึกผมเนี่ยจังหวะในการดันนิ้วโป้งขึ้นมาจะเป็นจังหวะหลังจากที่ปากกาผ่านปลายนิ้วโป้งไปทันทีครับ ก็คือในจังหวะที่ปากกาหมุนบนนิ้วโป้งเนี่ยหลังจากที่เราเห็นฝั่งนี้เนี่ยผ่านนิ้วโป้งไปเนี่ยก็ให้ใช้จังหวะนี้เนี่ยยกนิ้วโป้งขึ้นมา ปากกาส่วนใหญ่แล้วก็จะ กระเด็นเข้าในจังหวะท่ารับได้ตามปกติเลยครับ จุดสำคัญอีกอย่างในการรับก็คือนิ้วชี้ครับผม โดยนิ้วชี้เนี่ยหลังจากที่เราใช้ดันปากกาแล้วเนี่ย ให้เรายืดนิ้วชี้กลับมาเพื่อเตรียมรับท่านี้เลยครับ โดยนิ้วชี้เนี่ยหลังจากยืดกลับมาแล้ว ถ้าหากใครพบว่าในระหว่างที่ปากกาหมุนเนี่ยปากกามันมากระแทกนิ้วชี้ทำให้หล่นเนี่ยให้พยายามหดนิ้วชี้ลงเล็กน้อยนะครับ ก็จะช่วยให้ปากกาไม่โดนนิ้วชี้ได้ แต่ถ้าหากปากกาไม่ได้มีการตีนิ้วชี้จนร่วง ก็แสดงว่านิ้วชี้อยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องพยายามขยับอะไรเพิ่มเติมก็ได้ครับ เมื่อเข้าใจหลักการแล้วที่เหลือก็พยายามฝึกซ้ำๆจนสามารถจับจังหวะในการรับปากกาได้ก็พอครับ ถัดมากันที่วิธีต่อยอดของท่านี้เนี่ยจะมีหลักๆสองแบบด้วยกัน แบบแรกเลยก็คือการพยายามเพิ่มรอบหมุนครับผม ซึ่งการเพิ่มรอบหมุนเนี่ยมีสองปัจจัยหลักๆที่ต้องพยายามใส่ใจ อย่างแรกเลยก็คือความแรงในการดันปากกาในตอนแรกครับผม เนื่องจากถ้าหากเราดันปากกาเบาไปเนี่ยปากกาก็จะไม่มีแรงพอให้เพิ่มรอบหมุนได้ ดังนั้นถ้าหากใครที่อยากเพิ่มรอบหมุนเนี่ยต้องพยายามฝึกดันปากกาให้แรงขึ้นไปด้วยครับ แต่สิ่งที่หลายคนจะเจอเวลาดันปากกาให้แรงขึ้นเนี่ย จะพบว่าเราสามารถควบคุมปากกาให้หมุนบนนิ้วโป้งยากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็คือปัจจัยที่สองที่จะต้องฝึกให้ได้ครับผม ก็คือการพยายามเลี้ยงปากกาให้อยู่บนนิ้วโป้งให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นการพยายามทำท่า Thumb Spin reverse ให้ได้หลายๆรอบเนี่ย จะต้อง balance กันให้ดีระหว่างความแรงในการดันปากกา แล้วก็การควบคุมปากกาให้หมุนบนนิ้วโป้งครับผม อีกวิธีหนึ่งในการต่อยอดของท่านี้เนี่ย ก็คือเปลี่ยนจากท่า Thumb Spin reverse เป็น fingerless Thumb Spin reverse แทนครับผม ว่าง่ายๆก็คือคล้ายกับท่า fingerless Thumb Around reverse แต่เพียงแค่ปรับให้หมุนบนนิ้วโป้งหลายรอบแทนครับ ซึ่งแน่นอนว่าการจะฝึกท่านี้ได้นั้น ควรจะฝึกท่า fingerless Thumb Around reverse ให้คล่องก่อนครับ ใครที่ยังทำไม่ได้ก็ให้ไปฝึกท่านั้นก่อนนะครับ ส่วนใครที่ทำท่า fingerless Thumb Around reverse ได้แล้ว และต้องการจะฝึกท่า fingerless Thumb Spin reverse เนี่ย ขอบอกเลยว่าจริงๆวิธีการฝึกนั้นก็ไม่ได้แตกต่างจากท่า Thumb Spin reverse สักเท่าไหร่ หลักการต่างๆยังเหมือนกันเลยครับผม ก็คือเริ่มต้นนั้นจะเหมือนกับท่า fingerless Thumb Around reverse แต่เมื่อดันปากกาออกไปแล้วเนี่ย ให้หุบนิ้วโป้งลงเล็กน้อย เพื่อให้ปากกาเนี่ยสามารถหมุนบนนิ้วโป้งได้ และหลังจากนั้นก็กะจังหวะในการดันนิ้วโป้งขึ้นมารับปากกาแค่นั้นครับ เข้าใจแบบนี้ได้แล้วที่เหลือก็แค่พยายามฝึกซ้ำๆจนทำได้เท่านั้นเองครับผม Thumb Spin reverse แล้วก็ fingerless Thumb Spin reverse นั้น ถ้าพูดกันตรงๆแล้วเป็นท่าที่ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ เนื่องจากท่านี้นั้นเวลาใส่ในคอมโบมักจะไม่โดดเด่นมากนัก บางทีถ้าหากทำเร็วๆอาจจะโดนมองข้ามได้ง่าย คนดูอาจจะคิดว่าเป็นแค่ท่า Thumb Around reverse หรือ fingerless Thumb Around reverse ก็ได้ครับ แต่บอกตามตรงเลยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยค่อนข้างชอบทีเดียว เพราะเป็นการเพิ่มความยากให้คอมโบเล็กๆน้อยๆ ในขณะที่ก็ยังคงโครงสร้างเดิมของคอมโบได้ และเวลาใส่ท่านี้ในคอมโบแล้วมีคนสังเกตเห็นเนี่ย ก็จะรู้สึกดีใจพอสมควรเลยครับผม ที่ได้รู้ว่ามีคนดูคอมโบเราอย่างตั้งใจนั่นเอง แน่นอนว่าเหมือนกับการฝึกท่าควงปากกาอื่นๆก็คือ อย่าลืมฝึกอย่างสม่ำเสมอ ฝึกให้ได้ต่อเนื่องทุกวันทุกวัน และหลังจากนั้นก็จะค่อยๆทำขึ้นมาได้เองครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ